อืม
กินอะไรเพื่อน
กินขนมเนี่ย กินข้าวยัง
ยังยังยังเดี๋ยวขอจบตานี้ก่อนหาอะไรกินกัน
อืม อย่าเพิ่งเล่น
เอาทำไม
พูดถึงข้าวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอืม
อ่ะอ่ะว่ามาอ่ะ
ค้างคาวสามตัว
อื
อืม
มทำไมอ่ะ
มันอยู่ในถ้ำไง
อ่าอยู่ในถ้ำสามตัวเป็นพี่น้องกันปะ
ถึง ไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นฝูงเดียวกัน
อ๋ออยู่ฝูงเดียวกัน
<laughs> อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกัน
ฝูงเดียวกันฝูงเดียวกันฝูงเดียวกัน
คราวนี้
อะไรครับเนี่ย
มันอยู่ในถ้ำได้เวลาหากินมันต้องออกไปกินเลือดมันก็มีค้างคาวเด็กค้างคาวหนุ่ม
อ่าอยู่ไหน อ่า
ค้างคาวแก่
อ่าครบเลยสามเจน
สามสามเจน
อ่า
ไอ้ค้างคาวเด็กก็เลยบอกว่าผมหนุ่มสุด เดี๋ยวผมออกไปหาให้ดีกว่า
อืม อาสาอาสา
ผู้ใหญ่นั่งเฉยๆผู้ใหญ่นั่งเฉยๆ
นี่
ขิง
ขิงเกิน
ผมยังหนุ่มยังแน่น
อ่า
บินไปฟุ๊บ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 ออกจากถ้ำบินไปสองชั่วโมง
อ่า
บินกลับมา โอ้ไม่ได้อะไรเลย
เอา
สงสัยวันนี้เราต้องอดค้างคาวหนุ่มพี่ชาย
อ่า
เจ้านี่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวข้าออกไปหาเอง
อืม อ่า
ก็บินออกไป บินไปห้าชั่วโมง กลับมาไม่ได้อะไรเลย
เอา
ค้างคาวแก่บอกเลยเจ้าสองคนเนี่ย ยังเด็กนักยังอ่อนประสบการณ์
เออ
นี่ข้าอยู่ได้มาขนาดเนี้ย
เออ
นี่ เดี๋ยวข้าทำให้ดู
นั่นน่ะ
ก็บินออกไปฟุ๊บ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 สามสิบนาทีสามสิบนาที
อ้าวเร็วว่ะ
บินกลับมาเลือดเต็มปากเลย
อืม
โอ้ผู้ใหญ่ประสบการณ์แข็งแกร่ง
เออออกไปแป๊บเดียวได้เลือดแล้ว
ออกไปแป๊บเดียวได้เลือด
เออ
เปล่าหรอก ข้าบินชนปากถ้ำชนปากถ้ำชนปากถ้ำ ไปไหนไม่ได้เลยเลือดกบปาก
โอ้โห
ก็เลยบินกลับมาไปแบบมึน
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ โอ้โห อย่าอย่าอย่าไปหาค้างคาวเลยไปหาข้าวแดกกันดีกว่า
โอ้ยหิวโว้ย